เนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคะซึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงออกมานะคะภายหลังจากที่มีการประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลค่ะโดยคุณพิธาระบุนะคะว่า 8 พรรคเนี่ยมีมติใน 3 เรื่องที่สำคัญดังนี้ค่ะ โดยทั้ง 8 พรรคร่วมนะคะมีมติค่ะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อีกครั้งหนึ่งค่ะในการประชุมรัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ แต่ทีนี้หากคะแนนไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะก็พร้อมที่จะถอยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแทนทีนี้คำว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ยคุณพิธาบอกว่าต้องเป็นตัวเลขที่เหมาะสม
อืม ค่ะ
ก็ควรจะอยู่ที่325 324 ถึง 345 เสียงคือก่อนหน้านี้ 324 ใช่ค่ะแต่ทีนี้เพิ่มขึ้นด้วยตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยนะคะก็คือถึง
ที่ได้มา
345 นะคะ
อืมก็ไม่ถึง 375 สิ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ ไม่ถึง คุณพิธาก็คิดว่าน่าจะเพิ่มในลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่ก็ไม่ได้กักเอาไว้หรือว่าฝืนสายตาประชาชนนะคะถึงแม้ว่าจะได้ตัวเลขประมาณนี้ไม่ถึง375
ค่ะ อืม
376แต่ก็ยังยืนยันที่จะยังสู้อยู่ยังสู้ต่อไปนะคะ
ค่ะ
เรื่องที่2ค่ะการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา272เป็นการนำเสนอเฉพาะพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่ผูกมัดกับ7พรรคร่วมที่เหลือ ส่วนเรื่องที่3คือการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ถือว่าเป็นการเสนอญัตติซ้ำและไม่เข้ากับข้อบังคับการประชุมที่41โดยทั้ง8พรรคก็มีความเห็นต่างจากสวโดยเห็นว่าการเสนอผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญจึงไม่ถือเป็นญัตติซ้ำตามข้อบังคับการประชุมที่41ซึ่งจะนำเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุมวิป3ฝ่ายพร้อมกับยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้มีการหารือเรื่องชื่อนายกรัฐมนตรีสำรองหากไม่สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนการรวบรวมเสียงสวค่ะคุณพิธาก็ยังยืนยันว่ายังพยายามพูดคุยอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็มีสวที่ไม่ได้มาประชุมในวันนั้นเนี่ยแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะลงคะแนนเสียงให้ค่ะวันนั้นมีสวที่ไม่ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
อืมๆๆ
ส่วนการถอยประเด็นมาตรา112อาจทำให้พรรคอื่นๆมายกมือให้พรรคก้าวไกลนะคะประเด็นนี้คุณพิธาบอกว่า มาตรา112เนี่ยเรื่องนี้เนี่ย เป็นข้ออ้างเท่านั้นค่ะจะถอยไม่ถอยยังไงมันเป็นข้ออ้างเพราะแม้เรื่องนี้หายไปก็จะยังมีเรื่องอื่นๆเนี่ยมาอ้างอีกนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญ ตนก็ต้องการรักษาคำพูดไว้ตามที่ได้หาเสียงค่ะส่วนประเด็นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเรื่องสถานะของตนในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้คุณพิธาก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่กระทบต่อการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลใจค่ะ
ค่ะใน